ปลายเชือกร้อยรองเท้าของใครเป็นแบบนี้บ้าง วันนี้พี่อ้อมมีวิธีแก้ไขปัญหาแบบง่ายๆมาแนะนำเลยนะคะ ตัวช่วยของพี่อ้อมนั่นก็คือหลอดนมโรงเรียนนั่นเองค่ะ วิธีการง่ายมากเลยนะคะ อันดับแรกเลยเราก็จะทำการวัดขนาดนะคะ นี่ค่ะ ให้เขาเท่ากับของจริงเลยค่ะ นี่เลย วัดเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยเราก็ตัดออกมาได้เลยค่ะ นี่นะคะพี่อ้อมแนะนำให้ใช้เป็นหลอดนมโรงเรียนนะคะ เพราะว่าขนาดของเขาจะเล็กสุดแล้วค่ะ แล้วก็สวมเข้ามาฝั่งที่ไม่เสียหายนะคะ สวมเข้ามาเลย แล้วก็ค่อยๆดึงเขาเข้ามาเลยนะคะ นี่นะคะ สูตรนี้ก็ช่วยประหยัดได้เยอะเลยนะคะ เราไม่ต้องซื้อเชือกรองเท้าใหม่เลยค่ะ นี่ค่ะ ดึงมาเลย ตัวนี้พี่อ้อมจะสวมทับกันไปเลยนะคะ ดึงเขาให้พอดีกันแบบนี้เลย เสร็จเรียบร้อยเราก็จะใช้ไฟแช็กค่ะ ลนนะคะ ลนเข้าไปเลย ตัวหลอดเขาก็จะหดตัวนะคะ เขาก็จะกระชับพอดีค่ะ ลนผ่านๆไปแบบนี้นะคะ แล้วก็บีบได้เลย นี่ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ